ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ยิ้มรับเงินล้าน 3 ราศี ดวงสมพงษ์เป็นเศรษฐีรวยหนักไม่รู้ตัว จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม การงานขอให้คุณเตรียมตัวเข้าไว้ เพราะการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาเยือนในไม่ช้า ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน ส่วนการเงินดวงดีมากในเรื่องของเงินทอง ทั้งรายได้ ทั้งผลประโยชน์ ทั้งโชคลาภจะรุมมาพุ่งใส่กระเป๋าตังคุณอย่างรัวๆ มีโอกาสรับทรัพย์นับล้าน ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่ คนรักเป็นได้ทั้งเพื่อน ทั้งที่ปรึกษา ทั้งที่พักใจให้กับคุณ ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาก แต่บางทีก็อุ่นจนร้อน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักที่จะทำให้คุณสดใส แม้ว่าจะยังไม่ใช่รักที่แท้จริง หรือจริงจังอะไรก็ตาม หลังจากนี้ดวงชะตาของชาวราศีกันมีสิทธิ์ที่จะรุ่งพุ่งแรง 2. ชาวราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ การงานถือว่าเป็นราศีที่ครอบครองความดีความงามไปได้เลย ดวงชะตาดีขึ้น เหมือนคุณได้ยกขึ้นอีกระดับ โดยเฉพาะเรื่องของการงานที่มีสิทธิ์แจ้งเกิด กลายเป็นดาวรุ่งดวงใหม่แห่งวงการ ซึ่งงานของคุณนั้นจะรุ่งโรจน์เป็นอย่างมาก ส่วนการเงิน ดวงมาแรงแซงทุกราศี ดวงการเงินดี มีรายได้เข้ามาจากหลากหลายทิศทาง ซึ่งเรียกได้ว่าเงินทองไหลมาเทมา เข้าจนแบตโทรศัพท์แทบหมด ชีวิตหลังจากนี้จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านอีกด้วย ส่วนดวงความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักเหมือนป้อมปราการอาจจะทำลายลง ส่วนคนโสด ความรักกำลังสดใส ได้พบรักใหม่ในไม่ช้า 3. ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ดวงการงาน เหนื่อยจริงอะไรจริง ในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนกล้ามขึ้นอย่างแน่นอน เพราะงานเยอะ งานหนักแบบจัดเต็ม แถมงานมีการเปลี่ยนแปลงแบบถาโถมเข้ามา แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย แต่ได้รับผลตอบแทนที่ดีอย่างแน่นอน การเงินช่วงนี้ เงินทองของคุณจะออกแนวเป็นเงินหมุนเวียน คือมีรายได้เข้ามามาก แต่สักพักอาจจะออกไป ดังนั้นควรเก็บออมให้ดี เพราะช่วงนี้จะมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา มีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ความรัก คนมีคู่ แม้ว่าคุณจะมีคู่แล้ว แต่ยังไม่วายที่จะมีคนเข้ามารักมาชอบอีกต่างหาก ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรับแบบปุบปับ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ